สวัสดีค่ะ พบกับงวดนี้รวยนะคะ วันนี้เรามาคำนวณเต็งเลขเด็ดสูตรเลขเด่น เลขเด็ดมาเลแจกฟรีสูตรงวดต่องวดค่ะ สูตรจะเป็นสี่สูตรสูตรแรกจะเป็นหลักพันรองที่สามบวกหลักหน่วยรองที่สามหลักหน่วยรองที่สองบวกหลักสิบรองที่สองหลักร้อยรองที่สามบวกหลักสิบรองที่สามและหลักพันรองที่หนึ่งบวกหลักร้อยรองที่สามค่ะ ก่อนจะไปดูการคำนวณตรวจสอบความแม่นยำของสูตรฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนกันไว้ด้วยนะคะ เพื่อที่จะไม่พลาดสูตรหวยใหม่หวยเด็ดๆสูตรของเราบอกกันทุกรอบย้ำกันทุกงวดและเป็นสูตรงวดต่องวดค่ะ สูตรไหนที่มีเลขเข้าเราก็จะนำกลับมาคำนวณให้ทุกคนได้ตามลุ้นกันอย่างเช่นเคย เอาละค่ะเราก็ทำการจับคู่หน้าคูณคู่หลังเพื่อหาตัวเลขเดี่ยวและตัวเลขจากสูตรกันเลยค่ะ ก็จะได้เป็น แปดสิบสองคูณเจ็ดสิบเจ็ด ค่ะ เท่ากับ หกสามหนึ่งสี่ ยี่สิบเก้าคูณเจ็ดสิบสาม ค่ะ เท่ากับ สองหนึ่งหนึ่งเจ็ด แปดสิบห้าคูณเจ็ดสิบเอ็ด เท่ากับ หกศูนย์สามห้า เลขเดี่ยวที่ได้ค่ะจะได้เป็น หนึ่ง ศูนย์ สาม ห้า หก เจ็ด สี่ และ สอง ค่ะ ตัวเลขจากสูตรค่ะจะได้เป็น หกบวกห้า เท่ากับ สิบเอ็ด ใช้แค่เลขหน่วยก็จะได้เป็นเลขหนึ่งค่ะ เจ็ดบวกหนึ่ง เท่ากับ แปด ศูนย์บวกสาม เท่ากับ สาม และ หกบวกศูนย์ เท่ากับ หก ค่ะ แนวทางเลขเด็ดที่ได้จะได้เป็น หกสามหนึ่งสี่ สองหนึ่งหนึ่งเจ็ด หกศูนย์สามห้า หนึ่งศูนย์สามห้า เจ็ดหนึ่งแปดศูนย์ หนึ่งแปดสามหก และ หนึ่งห้าเจ็ดหก ค่ะ ในสูตรนี้มีเลขเด็ดรางวัลใหญ่เข้าเต็มๆสองรางวัลใหญ่ด้วยกันนั่นคือ หนึ่งศูนย์สามห้า และ หนึ่งแปดสามหก ค่ะ ตัวเลขที่เข้าทั้งหมดนะคะ ก็มาจากตัวเลขเดี่ยวและตัวเลขจากสูตรกันเลยค่ะ เอาละค่ะ เรามาคำนวณเต็งเลขเด็ดรู้ก่อนออกเลขเด็ดมาเลยในงวดที่ สิบ สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ก็ทำการจับคู่หน้าคูณคู่หลังเพื่อหาตัวเลขเดี่ยวและตัวเลขจากสูตรเหมือนเดิมเลยค่ะ ก็จะได้เป็น ยี่สิบเก้าคูณเก้า ค่ะ เท่ากับ สองหกหนึ่ง หลักพันไม่มีใส่เลขศูนย์ไปเลยค่ะ สิบแปดคูณสามสิบหก ค่ะ เท่ากับ หกสี่แปด หลักพันไม่มีใส่เลขศูนย์เช่นเดียวกันค่ะ สิบคูณสามสิบห้า เท่ากับ สามห้าศูนย์ หลักพันไม่มีใส่เลขศูนย์เช่นเดียวกันค่ะ เลขเดี่ยวที่ได้จะได้เป็น สาม หนึ่ง แปด สี่ ศูนย์ หก และ ห้า ค่ะ ตัวเลขจากสูตรค่ะจะได้เป็น ศูนย์บวกศูนย์ เท่ากับ ศูนย์ แปดบวกสี่เท่ากับสิบสองใช้แค่เลขหน่วยก็จะได้เป็นเลขสองค่ะ สามบวกห้าเท่ากับแปด และศูนย์บวกสามเท่ากับสามค่ะ แนวทางเลขเด็ดคู่ชุดที่เราจะจับคู่ชุดให้ก็จะได้เป็น ศูนย์ สอง หก หนึ่ง ศูนย์ หก สี่ แปด ศูนย์ สาม ห้า ศูนย์ สาม หนึ่ง แปด สี่ สี่ ศูนย์ ห้า หก ศูนย์ สอง แปด สาม และ แปด แปด ศูนย์ หก ค่ะ ตัวเลขทั้งหมดที่เราให้ไปเป็นเพียงแนวทางสำหรับการเลือกซื้อเท่านั้นนะคะ ตัวเลขอาจจะเข้าหรือไม่เข้าก็ได้ค่ะ ใครชอบตัวเลขไหนหรืออยากสลับจับคู่ตัวเลขหน้าหลังเพิ่มก็แล้วแต่ความชอบของแต่ละคนเลยนะคะแอดบอกทุกงวดค่ะว่าแต่ละสูตรแต่ละงวดที่แอดให้ไปจะมีตัวเลขที่เข้าหรือใกล้เคียงบ้างค่ะ ถ้าพลาดไปยังไงแอดต้องขอโทษขออภัยทุกคนกันไว้ด้วยนะคะแอดจะพยายามคิดสูตรเด็ดๆเต็งเลขเน้นๆสูตรงวดต่องวดไว้ทุกคนที่ตามลุ้นกันในทุกๆงวดกันเลยทีเดียวค่ะสำหรับใครที่ชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนกันไว้ด้วยนะคะ เพื่อที่จะไม่พลาดสูตรหวยใหม่หวยเด็ดๆกับช่องงวดนี้รวย